สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ Fear and Greed Index แปดสิบเอ็ด จากเมื่อวานนี้ แปดสิบสอง คลิปนี้จะพูดถึงลุง Jerome นะลุง Jerome เราทราบดี คืนวันพุธกับคืนวันพฤหัสบดีเวลาไทย แกไปรายงานตัวกับสภาคองเกรส สมาชิกสภานิติบัญญัตินะครับเพื่อนสมาชิกบางท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่ เอฟ โอ เอ็ม ซี เป็นไงบ้างนะจริงๆเมื่อคืนไม่ใช่ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับหรือสองคืนที่ผ่านมาเนี่ย เป็นการ รายงานตัวนะเป็นการรายงานตัวกับสภาคองเกรสเพื่อชี้แจงถึงนโยบายทางการเงินของเฟด แล้วก็อัปเดตในเรื่องของแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะครับเฟดเราทราบดีเฟดไม่มีบอสเฟดเป็น entity หรือเป็นหน่วยงานที่ไม่ควรจะเกี่ยวกับรัฐบาลนะแต่บอสจริงๆของเฟดก็คือแน่นอนสภาคองเกรสนะครับ ทีนี้เมื่อคืนเนี่ย ถ้าให้พูดแบบเนื้อๆเลยนะเมื่อคืน สองคืนที่ผ่านมาคำพูดของเฟดไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะไม่ได้มี การทิ้งระเบิดหรือการทิ้งกาวนะเป็นการบินผ่านน่านฟ้าของตลาด Crypto นะครับแต่แน่นอนหุ้นบางตัวหุ้นบาง sector อาจจะได้รับผลกระทบนะการไปแถลงเนี่ยบางครั้งได้รับผลกระทบทั้งตลาดหุ้นตลาด Crypto ตลาดทองคำแต่บางครั้งเนี่ยมันจะกระทบเฉพาะ sector ที่อ่อนไหวที่ sensitive กับคำพูดของลุง Jerome นะครับ sector อย่างก่อสร้างนะก่อสร้างเนี่ย กู้มาสร้างยอดจองยังไม่ถึงครึ่งกู้ไปสร้างต่อมีในเรื่องของวัสดุก่อสร้างนู่นนั่นนี่เนี่ย เขาค่อนข้างอ่อนไหวในเรื่องของการปรับขึ้นหรือปรับลดดอกเบี้ยนะครับเช่นกัน หุ้นพวก manufacturer พวกโรงงานผู้ผลิตเนี่ยมีในเรื่องของ supply chain เข้ามาเกี่ยวข้องนะวิกฤต inflation ทำให้ supply chain มีปัญหาข้าวของหายากของแพงขึ้นอะไรจะมีอะไรเนี่ยหุ้นเหล่านี้แค่ลุง Jerome จับไมค์หุ้นก็เหวี่ยงแล้วนะครับ ทีนี้ไฮไลท์คืออะไรไฮไลท์คือเมื่อคืนนี้ลุง Jerome พูดถึง CBDC นะครับ CBDC เราทราบดี มีผลกระทบต่อตลาด Crypto ไม่ทางตรงและทางอ้อม นะครับในทางอ้อมเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมว่าคนทั่วไปคนส่วนใหญ่เนี่ยมีคนเยอะมากที่คิดว่า CBDC แข่งกับ Cryptocurrency นะครับหลายคนเนี่ยเคยคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่ถ้า CBDC มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะซื้อ Crypto ทำไมนะครับหลายคนไม่เข้าใจนะหลายคนไม่เข้าใจคำว่า store of value หรือความหมายของ store of value ที่แท้จริงไม่เข้าใจในเรื่องของ smart contract ไม่เข้าใจในเรื่องของความเป็น decentralization นะครับหลายคนคิดว่าเนี่ยอีกหน่อย CBDC เข้ามาก็คงไม่ต้องซื้อ Crypto แล้วมั้งนะครับทั้งทั้งที่ Cryptocurrency กับ CBDC เนี่ยวัตถุประสงค์มันคนละเรื่องมันหนังคนละม้วนเลยนะครับ ทั้งนี้นะชีวิตประจำวันของคนทั่วไปทุกวันนี้เนี่ย เราก็ใช้คอนเซปต์ของ CBDC อยู่แล้วนะครับ ทุกครั้งที่เราจ่ายค่าทางด่วนขึ้นใช้ Easy Pass นะใช้แอปเป๋าตังซื้อหวยผ่านแอปเป๋าตังใช้แอป Money Wallet สแกนเงิน ซื้อกล้วยแขก ซื้อขนมนมเนยอะไรต่างๆเนี่ย เราอยู่ภายใต้คอนเซปต์ของ CBDC เพราะ CBDC หมายถึงการมอนิเตอร์นะรัฐสามารถมอนิเตอร์รัฐไม่ใช้คำว่า control รัฐรัฐใช้คำว่า monitor สามารถ สอดส่องดูแลได้ทั่วถึงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันเอาความเป็นส่วนตัวออกไปไม่มากก็น้อยตอนนี้เราอยู่ภายใต้คอนเซปต์ของ CBDC ทีนี้ผลกระทบทางตรงที่ CBDC อาจมีผลต่อ Cryptocurrency คือในเรื่องของความเป็น decentralization ที่เข้าถึงยากนะครับยกตัวอย่างว่าวันนี้สมมุติ ผมจะเอาแบงค์พันไปซื้อ Bitcoin เนี่ยผมสามารถโทรหาเพื่อนผมแล้วบอกเอาไปพันหนึ่งโอน Bitcoin เข้า address นี้ผมทำได้นะครับแต่ในอนาคตถ้า CBDC มาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มรูปแบบไม่มีเงินกระดาษเนี่ย มันเข้าถึงยากมากนะมันแน่นอนมีคนที่วิทยายุทธสูงอาจจะทำได้แต่ว่าคนทั่วไปที่จะซื้อ Bitcoin แบบ หลังไมค์โดยไม่ผ่าน Exchange เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ซึ่งตรงเนี้ยไม่มากก็น้อยนะส่งผลกระทบต่อคนที่ต้องการความเป็น decentralization นะครับ ทีนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยลุง Jerome แกพูดอย่างนี้แกบอกว่า we are nowhere near recommending or let alone adopting a central bank digital currency in any form นะครับ แปลภาษาชาวบ้านคือ เรายังไม่มีแผนที่จะมานำเสนอ CBDC หรือผลักดัน CBDC ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนมันยังอีกไกลนะเป็นเรื่องที่ยังอีกยาว และแกก็ใช้คำว่า คนทั่วไปเนี่ยยังไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ นะครับที่แกพูดอย่างนี้เพราะอะไรแกพูดอย่างนี้เพราะคนในสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่ไม่สนับสนุน CBDC นะ และช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เลือกตั้ง อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ท่านพูดแล้วนะถ้าผมเป็นประธานาธิบดีผมไม่สนับสนุน CBDC นะเนี่ยลุง Jerome จะมาพูดว่าผมสนับสนุนหรือมันใกล้เข้ามาแล้วแกพูดไม่ได้ถ้าแกพูดนี่ลุงโจ inbox แน่นอนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยให้สรุปว่าไม่มากก็น้อยผมว่าตลาดชอบคำพูดของลุง Jerome โดยเฉพาะตลาด Crypto เนี่ยเราเป็นตลาดที่อยู่ภายใต้ของคอนเซปต์ของความเป็น decentralization นะเราไม่ต้องการเห็น โลก centralize เข้ามาเบียดเบียนหรือเข้ามาแทรกซึมตรงนี้โดยรวมถือเป็นเรื่องดีนะเพื่อนๆทางบ้านที่ตามข่าวนี้ คิดยังไงคำพูดลุง Jerome คอมเมนต์เข้ามาค่ำคืนนี้อย่าลืมตัวเลข Nonfarm วันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม